ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
สาวละครพื้นบ้านลูกสองและแฟนชาวบ้าน เป็นข่าวฉาวจนได้นางกากี้ฉกสามีชาวบ้าน เรียกได้ว่าดูเหมือนจะเป็นกระแส Talk of the Town สนั่นเมืองกันอีกแล้ว โดยสังคมออนไลน์ได้ให้การจับตามองเป็นอย่างมาก เมื่อจู่ๆนางเอกละครพื้นบ้านลูกสองกำลังจะฉกสามีนางมาทำพ่อของลูกคนที่สามที่อยู่ในท้องนาง ซึ่งเรื่องนี้จะเป็นยังไงก็ต้องรออัปเดตกันแล้วล่ะค่ะ ซึ่งมีคนได้โพสต์ระบุว่าก่อนจะเปิดตัวพ่อเด็ก ช่วยมาเก็บซากพัสดุที่คอนโด ลาซานไม่รู้ใครอนุญาตนะ หรือเป็นอดีตสามีหมาดๆของลูกสาว ยังรอมารับให้พ่ออะตอมมารับก็ได้นะ เก็บไว้ให้แล้วกล้าๆมารับด้วย ซวยจริงๆ อ่านชัดๆนะ มารับของคืนด้วยนางกากี้ ครอบครัวนี้ไม่ต้องการได้ผู้ชายคนนั้นกลับคืนมา ลูกสาวฉันเข้มแข็งพอ รีบมาแสดงตัวรับคืนก่อนที่มันจะสายไปกว่านี้ แปลกนะคนชอบทำบุญทำทาน เชื่อคำทำนายแต่แย่งสามีชาวบ้าน สินแสไม่บอกหรอต้นงิ้วรออยู่ไปดูอีกทีนะ ให้สินแสแนะว่าต้องไปตรวจ ดี เอ็น เอ ด้วยไหม ผีเน่ากับโลงผุเหมาะสมด้วยกันดี ลูกฉันเข้มแข็งได้เก่งมาก ซึ่งหลังจากที่เป็นกระแส Talk of the Town สนั่นเมือง ก็ได้หย่อนทั้งภาพและข้อความ ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานโพสต์ดังกล่าวก็ถูกลบออกไป ซึ่งเรื่องนี้จะเป็นยังไง ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปแล้วล่ะค่ะ